สวัสดีค่ะป๋า มาต่อกันถึงคำถามที่3 ที่ลูกศิษย์ถามมาคราวนี้เป็นของ
กำลังดูอยู่
คนที่อยู่ทางตึกสูงบ้างแล้ว
อืม
ทางคอนโดเราก็มีวิชาคอนโดดาวเหินสวรรค์ใช่ไหม
อ่า
หรือจะไม่ยังไม่ได้ขึ้นดาวเหินสวรรค์ก็ได้แต่ก็คืออยู่บนคอนโดอันนี้ถามแบบกลางๆเลยนะ
อ่า อืม
ต่อกันเรื่องพลังก็ถามว่าแล้วถ้าอยู่คอนโดตึกสูง ไม่มีทิศชัดเจนอันเนี้ย
อืม
แล้วจะปรับฮวงจุ้ยอย่างไรให้เกิดพลังที่ดีได้
เป็นสองส่วนนะ
ค่ะ
อย่างแรกคือป๋าอยากให้เรามองภาพแบบกลางๆก่อนแล้วก็ ให้มองตามสภาพความเป็นจริงว่าหนึ่งห้องหนึ่งแท่งของคอนโดเนี่ยหนึ่งตึก
หนึ่งตึก
สมมติมี100ห้อง ปากประตูทางเข้าคอนโด มันมีประตูเดียว
ประตูเดียวที่เข้าข้างล่าง
เออ
บางคอนโดอาจจะมีสองทางก็ได้หลังกับหน้าแต่ก็ถือว่ามีทางหลักทางหนึ่ง
ทาง แต่ว่า โดยปกติมันก็จะมีทางหลักทางหนึ่งทางออกข้างหลังเข้าไป
โอเค ค่ะ
ทีนี้สมมุติถ้าเราคิดสัดส่วนแบบนี้ถ้าเวลามันเข้ามา100
พลังเข้ามา100
100% เนี่ยนะมันก็ต้องไปแบ่งเอาแบบหารตรงๆเลยก็คือห้องละ1%
จ้ะ เราก็จะได้พลัง1%
เออแบบเนี้ยเนี่ยที่ท่านอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าอยู่แบบเนี้ย มันไม่ได้อาศัยพลังจากธรรมชาติแล้วมันไม่ได้พลังโดยทั่วๆไปแล้วเพราะว่ามันมีการแย่งกันมันมีการแบ่งกันมันมีการหารกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้วัดแบบ ความสูงอย่างเช่นอ่ะโดยธรรมชาติพลังจากดินเนี่ยมันจะขึ้นไปได้ไม่เกินชั้น10มันขึ้นได้แค่ชั้น9แล้วมันไม่มีแรงต่อแล้วเหมือนอากาศธรรมชาติอ่ะเราจะพูดถึงเรื่องพลังแล้วคุยถึงเรื่องพลังนะคือมันเหมือนอากาศเบาอ่ะมันก็ลอยขึ้นไปได้ถึงจุดหนึ่ง
อันนี้คือพลังธรรมชาตินะ ฟุ้งแค่นั้น
อ่ะมันก็ไม่สามารถจะไปต่อได้ละอันนี้ก็มันก็แค่สุดอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นเกินกว่า9เนี่ยมันก็ไม่ได้อาศัยพลังจากธรรมชาติที่มาจากดินแล้วนะอันนี้หมายพูดถึงว่าโครงสร้างเหมือนที่เราอธิบายตั้งแต่ต้นนะว่ามันมาตามถนนมันติดตามตัวคนมาเลย
ค่ะ
มันจะมีเหลือขึ้นไปมันก็เป็นประปรายมันก็ไม่ได้เยอะอะไรอันนี้ก็คือการอยู่แบบโดยทั่วไปของคอนโดมันก็ไม่ได้อาศัยพลังจากพื้นดิน ถามอ่ะแล้วมันอยู่ยังไงป๋ามันทำไมบางคนดีบางคนไม่ดี มันอาศัยดวงของเรา
ดวงชะตาเนี่ยแหละของใครของมันเนี่ยแหละดวงแข็งดวงอ่อนนะว่าอย่างนั้นที่เราเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ
ของใครของมัน ถูกเพราะฉะนั้นมันก็ ร้อยพ่อพันแม่
ค่ะ
อยู่ยังไงก็ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของแต่ละคนนะอันนี้ก็แต่ถามว่าเราแล้วเราจัดฮวงจุ้ยได้ไหมเราจะทำฮวงจุ้ยได้ไหมมันก็คำตอบก็คือได้
อือฮึ
เพราะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็มีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งก็คือเรามองว่าห้องนอน
ค่ะ อ่า
หรือพื้นที่ใช้สอยส่วนตัวของเราเนี่ยเราคิดว่ามันคือบ้านหนึ่งหลัง
ค่ะ
อันนี้คิดในทางย่อยแล้วนะประตูห้อง ก็คือทางเข้า
ประตูเข้าห้องเรา
ก็คือทางเข้าห้องเราก็คือ พลังก็เข้าทางนั้น
จ้ะ
แล้วเราก็บริหารพลังในห้องเรา
ให้อยู่ภายในห้องเรา
ให้มันถูกทิศทาง
ค่ะ
มันเหมาะกับเรา
อ่าฮะ
ถ้าเราเลือกได้ถ้าเรากำหนดได้เราก็เลือกตั้งแต่แรกว่า
อืม
ห้องนอนอยู่ทิศนี้
จ้ะ
ห้องกินข้าว
อืม
อยู่ตรงนี้
อืม
ห้องครัวอยู่ตรงนี้ก็จะจัดสรรพื้นที่ของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นได้
ก็ตามดวงชะตาราศีเรา
ตามดวงชะตาเรานั่นแหละแล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งสามารถทำได้ทุกคนเลยแล้วมันก็จะมีผลต่อชีวิตโดยรวมก็คือความมีระเบียบความสะอาดความสว่างอันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ อืม
เราก็จัดบ้านเราให้มันมีระเบียบซะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มันก็จะช่วยได้ในเรื่องของความมี วิธีคิดที่ถูกต้องเวลาอยู่ในบ้านที่มีระเบียบมีแสงสว่างพอเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ อย่างน้อยมันก็แสดงออกถึงความมีระเบียบในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นงานการทุกอย่างมันก็จะมีระเบียบมันก็จะดีขึ้น
อืม อ่า
แล้วก็การอยู่ในบ้านที่มีระเบียบมีความบรรยากาศดีมันจะทำให้เราไม่หงุดหงิด
อ่าจริง
พอเราไม่หงุดหงิดปุ๊บเนี่ยการกระทำของเรามันก็จะดีอันนี้ก็คือธรรมชาติ
อืม ค่ะ
มันก็จะได้ประมาณแค่นี้
อืม
แต่ถ้าอย่างลูกศิษย์ท่านอาจารย์ที่ไปอยู่
อืม
คอนโดเราก็จะมีการคุยกันก่อนว่าเอ้ยถ้าจะเลือกอยู่เกินชั้น10ขึ้นไปนะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้พลังดินมาปน
ค่ะ เอาไม่ใช้ละ
ไม่ใช่ละเราก็จะไปใช้พลังฟ้าเอาโดยการ
อืม
ใช้เป็นอาถรรพ์เราก็แค่เหมือนสร้างกรอบประตูเนี่ยขึ้นมาหนึ่งอัน
อืม
ให้มันเป็นช่องทางที่พลังจากฟ้า เข้ามาในห้องนี้ โดยกำหนดว่าช่องประตูเนี้ยก็เป็นประตูบ้าน
ค่ะ
แบบเนี้ยมันก็จะมีพลังเยอะกว่า
อืม
ทีนี้ในเมื่อเรากำหนดช่องประตูได้เราก็จะไปใช้วิชาละว่า
อืม
เราจะเลือกให้มันเปิดช่องไหน
ค่ะ
ให้มันเหมาะกับเราให้มันเหมาะกับสภาพแวดล้อมที่มันมีอยู่
อืม
บางเช่นมีน้ำอย่างนี้เราก็จะสามารถใช้น้ำตรงนั้นเป็นทิศทาง
มองลงไปเห็นน้ำ
เป็นทิศทางในการกำหนด
อืม
พื้นฐานทางฮวงจุ้ย ได้ง่ายขึ้นหรือว่าได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นมันก็ต้องดูชัยภูมิอยู่ดิ
คือ มันก็จะต้องเป็นองศาตามที่ถ้าทำฮวงจุ้ยเราถึงได้เรียกว่าฮวงจุ้ยดาวเหินสวรรค์มันก็จะเป็นช่องเปิดเนี่ยเปิดกี่เซน
อืม อืม เออ เป็นมิติของมัน
อ่าเปิดกี่เซน
อยู่ ในองศาไหน
ใช่ อันนี้คือการทำฮวงจุ้ย
อันนั้นก็ป๋ามองว่ามันเป็นขั้น advance ไปแล้วแหละมันต้องสำหรับคนที่สนใจจริงๆมีความรู้จริงๆตั้งใจจริงๆแต่โดยพื้นฐานเลยยังไงก็คือถ้ามันเลือกอะไรไม่ได้เราก็จะใช้วิธีการควบคุมพลัง
อ่ะค่ะ อ่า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  อืม
เช่นไม่ให้มันเป็นกระจกถึงพื้นเลย
อ่า
พลังมันก็จะรั่วควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะควบคุมพลังบางส่วน
อืม
เปิดเข้าไปแล้วถ้าเจอห้องน้ำก่อนพลังมันก็จะไหลลงเราก็จะต้องมีวิธีการบล็อกไม่ให้มันไหลไปเสียไป
อ่าฮะ
ห้องนอนเตียงนอนก็ให้มันได้รับพลังให้มันได้พลังที่ถูกต้อง
อืม
นี่คือเขาเรียกว่าการบริหารจัดการพลังแล้วกันเนาะมันก็ต้องมีความรู้นิดหน่อย
เพราะฉะนั้นคน ใช่คนที่ถามก็ต้องมาศึกษาด้วยก่อนนะอย่างน้อยๆขั้นพื้นฐาน
ศึกษาเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ใช่ศึกษาด้วยตัวเองก็ได้นะครับที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันหมาเรียนฟรีนะครับก็คือทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็มาเรียนได้เลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็อาจจะเก็บเล็กผสมน้อยวันละนิดวันละหน่อยแล้วก็เอาไปประกอบร่างกันแล้วเราก็สามารถจัดพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยเองได้แล้วเราก็จะเข้าใจหลักการในการบริหารได้มากขึ้น
ใช่ อืม ค่ะอ่ะแล้วคำถามต่อไป